ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เชฟทำอะไรอ่ะ
โดนัทไง วันนั้นที่เราไปร้านนั้นอะ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราไปร้านไหนได้อีกดีอ่ะ
ต้องถามว่าร้านไหนเขาจะให้เราเข้าบ้าง
แล้วก็เข้าไปแบบเนียนๆทำหน้ารอกิน
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผสมแป้งก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมของของเหลว กับน้ำตาลก่อนของเหลวก็จะมีพวกนม แล้วก็น้ำตาลทรายไข่และยีสต์ครับ นมสดนะครับ ไข่ น้ำตาลทรายนะครับอันนี้น้ำตาลทรายเบเกอรี่ จะได้ละลายง่ายหน่อย ยีสต์ คนให้น้ำตาลละลายก่อนครับ อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ร่อนแล้วนะครับ แป้งเค้กร่อนแล้วเหมือนกัน เกลือป่น ตอนนี้ของแห้งกับของเปียกเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็ใส่ไขมันพืชลงไป ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะพักแป้ง 20 นาทีนะครับปล่อยให้แป้งเขาฟูแบบ เย็นๆช้าๆนะครับ
20 minutes later.
เดี๋ยวเราจะรีดแป้งบนโต๊ะนี้ฮะก็เลยต้องโรยแป้งนวลรอไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ติดกับโต๊ะเรา แป้งฟูดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเทแป้งที่ฟูนะครับลงบนโต๊ะ โรยแป้งบางๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรีดตัวแป้งโดนัทนะ เตรียมถาดไว้1ใบนะครับสำหรับตัวโดนัทที่เราทำการตัดออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ร่อนแป้งรอไว้เพื่อไม่ให้ตัวขนมโดนัทของเราติดกับถาด จากนั้นนะครับก็จะทำการรีด เราก็จะรีดให้ได้ความหนาประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใช้หัวบีบนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยววัดให้ดู ประมาณ40 มิลหรือว่า4 เซนนะความโตเราก็จะทำการกดเลยฮะใช้ด้านใหญ่นี่แหละกด เศษที่เหลือนะเรามารวมกันแล้วก็นวดให้เป็นก้อนเดียวกันอีกรอบหนึ่ง พอนวดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพักอีกรอบหนึ่งนะครับพักไว้ให้มันฟูก่อนถึงจะนำมารีดแล้วก็ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวโดนัทที่เราตัดไว้แล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราหาฟิล์มมาแรปก่อน ตัวโดนัทที่เราทำการขึ้นรูปแล้วเดี๋ยวเราพักไว้สักประมาณ10 นาทีแล้วนำไปทอดครับ ตอนนี้แป้งโดนัทเราฟูนะครับถ้าเกิดสมมุติเราตักทีละชิ้นมันจะช้านะเราต้องเอามาใส่ในกระชอนก่อนแบบนี้
ถ้าใช้มือหยิบเป็นยังไงอะ
ในกรณีที่ เราใช้มือจับแรง ตัวขนมมันจะบี้แบบนี้ แล้วนี่มันเวลาทอดมันก็จะไม่ฟูละ พอเวลาทอดผิวมันก็จะไม่เรียบแบบนี้มันก็จะไม่สวยเห็นไหม มันก็จะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด เดี๋ยวเราจะเสียบไม้นะครับ ไม้ที่ผมใช้จะเป็นไม้ธงแบบนี้นะ ขนาด15 เซนนะครับเราก็จะเสียบไม้ละ3ลูกนะครับ เสียบเป็นแบบดังโง่เลย นี่แบบนี้ ท้ายคลิปนี้เราจะมาคำนวณต้นทุนของโดนัทเสียบไม้กันหน่อยนะครับ วัตถุดิบนะครับเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ในส่วนของตัวโดนัทนะครับ แล้วก็เราจะมีน้ำตาลไอซิ่งนะครับ เป็นตัวโรยตกแต่งตอนก่อนเสิร์ฟนะครับ วัตถุดิบทุกตัวนะครับ เวลาที่เราใส่ตารางคำนวณต้นทุนเนี่ยเราจะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมจะมีค่าเผื่ออื่นให้อีก 10% นะครับ ค่าเผื่ออื่นเนี่ยประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับคำนวณมาแล้วนะครับทำได้ทั้งหมดประมาณ 99 ชิ้นนะครับ เวลาที่ผมเสียบไม้นะครับ ผมก็จะเสียบไม้ละ 3 ชิ้นนะ จะได้ประมาณ 33 ชุด เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 2.47 บาท สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่7บาท5สตางค์นะครับ จะเห็นว่าต้นทุนค่อนข้างต่ำเนาะ สมมุติว่าเราขายไม้ละ 15 เราขายในร้านคาเฟ่นะ ก็จะได้กำไรต่อไม้อยู่ที่ประมาณ 12บาท53 สตางค์ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ แล้วก็แค่เรานำโดนัทมาเสียบไม้โรยน้ำตาลไอซิ่งมันก็จะดูน่าสนใจแล้ว ลองนำไปทำดูนะครับ สูตรนี้อร่อยนะครับ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ กำไรดีอีกต่างหาก